สวัสดีครับ ชื่อสิทธิชัยพระวังคามนะครับ เป็นจ้างงาน โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนานะครับ แปลงนี้นะครับ รายงานความคืบหน้านะครับ เนื่องจากมีการเลื่อนกำหนดการขุดนะครับ จากคาดว่าเดือนกลางเดือนพฤษภาเป็นต้นเดือนมิถุนายนนะครับ เราจึงแจ้งเกษตรกรนะครับ แล้ว ว่าเลื่อนออกไปเป็นเดือน ประมาณมิถุนายนนะครับ เกษตรกรจึงมีความประสงค์ที่จะ ทำนานะครับ แล้ว จากความคืบหน้าที่ผมมา ช่วยเกษตรกรในการกำหนดเขต ที่ทาง พัฒนาที่ดินได้วัดไว้ให้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เกษตรกรก็ หว่านข้าวไปแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็จะเห็นได้ว่าหลักเขตที่เราได้ปักไว้ เว้นไว้นะครับ คือส่วนนี้จะหว่านไปแล้วนะครับ ข้างหลังผมนี้ และ ด้านขวามือของผมนี่คือจะเว้นที่ไว้นะครับ เกษตรกรนำพื้นที่ เข้าร่วมโครงการ 5 ไร่นะครับ ก็เว้นไว้เรียบร้อยนะครับ และเมื่อถึงเวลา ในการขุดบ่อนะครับ ด้านนี้นะครับ จะเป็น คลองนะครับ เล็กๆเกษตรกรสามารถ ปล่อยน้ำออกสู่คลองนี้เพื่อจะได้สะดวกในการขุดบ่อนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องสูบออกนะครับ เพราะว่า จะสังเกตว่า ด้านล่างนี้จะต่ำกว่าพื้นที่นานะครับ ก็สามารถปล่อยออกได้ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ ส่วน เกษตรกรก็ได้ถามความคืบหน้านะครับ ว่าต้นมิถุนาจะได้ขุดไหม คือทางเราก็พยายามที่จะ ชี้แจงนะครับว่า ถึง ความคืบหน้านะครับว่าน่าจะได้ขุดประมาณต้นเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนะครับ เกษตรกรก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับตอนนี้ก็รอนะครับว่าจะมาขุดเมื่อไหร่เกษตรกรจะได้ปล่อยน้ำออก เพื่อที่จะ ขุดบ่อได้นะครับ